สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับครับ พบปะกับบ่าวโทนครับ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 20 นะครับ นี่คือที่ว่าการอำเภอ ที่ว่าการอำเภอไพรบึงครับ คึกคักครับมื้อนี้ มีตลาดนัดนะครับ เวลาในขณะนี้ 11 นาฬิกานะครับ ตลาดนัดตั้งตั้งแต่เช้าแล้วครับ ตอนนี้ 11 นาฬิกาตลาดนัดก็ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมครับ พาไปชมว่าปกติแล้วตลาดยามมื้อแลงเนี่ย อยู่นี่เพิ่นสิมีวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์นะครับ แต่มื้อนี้มีตลาดยามมื้อเช้านะครับ ซึ่งเป็นตลาดนัดของทางอำเภอนะครับ กะสิมีของขายหลายอย่างกว่าตลาดยามมื้อแลงนะครับ นี่ หอมกระเทียม โอ้ย บ่ได้ถือเงินมาพอบาทพี่น้อง อยากได้กระเทียมครับ กระเทียมเบิด นี่มีหลากหลายเลยครับ พอดีว่าสิมาส่งของนะครับ ร้านส่งของปิดพี่น้อง เอาของมาสิมาส่งนะครับ ร้านส่งของปิด นี่โซนรองเท้าเสื้อผ้านะครับ นี่เป็นถนน นี่คือลูกเป็ดลูกไก่ครับ กินปลาแดกครับ ตวงๆ เลย เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้ว เดี๋ยวย่างกลับมาจั่งค่อยมาซื้อนะครับ โอ้ ตลาดใหญ่ครับพี่น้อง ตลาดนี่จะเปิดทุกวันที่ 10 20 30 นะครับ ทุกวันที่ 10 20 30 นะครับ จะเปิดประมาณ 8 โมงนะครับ 8 โมงถึงบ่าย 2 บ่าย 3 หรือว่าคนเหมิดพุ้นละพี่น้อง จนกว่าคนจะเหมิดนะครับ ส่วนนี้เป็นหม่องนี้จะเป็นโซนตลาดแลงนะครับ ที่มีวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์นะครับ โอ้ ทางพุ้นก็เปิดเพลงครับ เปิดเพลงก็ถ่ายบ่ได้หรอกพี่น้อง มันเป็นลิขสิทธิ์นะครับ แต่ว่าอันนี้คือมาถ่ายให้ชมนะครับ บรรยากาศตลาดนัดของเทศบาลตำบลไพรบึง อำเภอไพรบึงนะครับ พ่อแม่พี่น้องทางไพรบึงนะครับสิได้ฮู้ว่าอ๋อมื้อนี้เพิ่นมีตลาดนะครับ ยังทันนะครับ มาย่างหาซื้อของใช้ ของกินก็มีหลายครับ มาตอนนี้ยังทันนะครับ ที่เทศบาล อำเภอไพรบึงนะครับ
มาทาน้ำมันยูวี
หลายครับ
บางคนมือชาเท้าชาเส้นเลือดอุดตัน ไขมันเยอะ เลือดลมไหลเวียนไม่สะดวกทำให้ชาตามมือตามเท้า บางคนชาจนหยิกไม่
เนี่ยครับ
แขนขาหมด
เบี้ยบักพริก
จับสิ่งของของก็หลุดจากมือโดยไม่รู้ตัว โรคเหน็บชา ถ้าเป็นแล้วอย่าปล่อยไว้นานจนเกินไป
ขนม
ปล่อยไว้นานจะเป็นอัมพฤกษ์
ขนมก็มีนะครับ ขนมนมเนยนี่ขนมครกนะครับ
ลมกันไว้
นี่โอ้
แย่แล้วจะแก้ไม่ไหว
ของหลายครับพี่น้อง
พวกนี้มัน
แต่ว่า
ทีละน้อย
มื้อนี้บ่มีฝนนะครับ
จะรักษายาก
เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดสลับกันไปครับ
ทาแล้วจะมีความรู้สึก
ช่วงนี้ทางอำเภอจะมีการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ฟุตบอล7คนนะครับ อยู่สนามนี่จะมีแข่งขันฟุตบอล7คนนะครับ ทางอำเภอจัด ไอ้มื้อนี้วันอาทิตย์นะครับบ่ได้แข่ง แต่ว่ามื้อธรรมดานี่เห็นเพิ่นแข่งกันอยู่เบิดมื้อนั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวคู่นั่นเตะคู่นี้แล้วคู่นั่นเข้าจังซี่นะครับ กีฬาฟุตบอล7คนนะครับ นี่สนามดีครับ สนามหญ้าอย่างสวยเลยครับพี่น้อง นี่ นะครับ สถานที่จัด ฟุตบอล7คนนะครับ แข่งใน2สนามเลยครับฝั่งนี้สนามหนึ่งฝั่งพุ่นสนามหนึ่งนะครับ สนามใหญ่นะครับ แบ่งใน2สนามเลย แดดออกแล้วพี่น้อง ย่างมาเมื่อกี้บ่มีแดด <laughs> ถือว่าคึกคักพอประมาณนะครับ เดี๋ยวพาย่างเข้าโซนเสื้อผ้าครับ เพราะว่า ประตูทางนั้นมันทะลุ ฮอดลานพอดีเลยนะครับ
ผมลูกพี่ ลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ เออครับลูกพี่ค่อยคุยค่อยจากันลูกพี่ ค่อยบอกกันค่อยบอกกัน เออครับ ยังไล่มาบอกผมก็ได้ เออเดี๋ยวผมบอกคนกระแสหรอกนะ ครับครับได้แล้วครับลูกพี่ได้แล้วครับ
นี่แหละครับพี่น้องโซนเสื้อผ้านะครับ นี่กับซิบี้สอยแหวน นะครับ <laughs> โซนเครื่องประดับนะครับ นี่ผู้ใดอยากได้เส้นซ้ำใดมาเลือกเอาเลย ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นโซนเสื้อผ้านะครับโอ้ยเพลงเปิดเพลงม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย ทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นี่ครับพี่น้อง สนามฟุตบอลนะครับ กีฬา7คนนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็น ผ้าม่านนะครับ มุ้งผ้า หมอนที่นอน ต่างๆนะครับนี่ ตลาดใหญ่ครับ ตลาดทุกวันที่10 20 30นะครับ ที่ อำเภอไพรบึงครับ พูดครับ ถือว่าใหญ่ครับตลาดนัดใหญ่เลยครับ เสียของไปส่งเนี่ยถือกลับมาคือเก่าครับ ส่วนผู้ใดนะครับที่รอบัตรนะครับ ที่รอบัตร ถ้าสั่งทางบ่าวโทนอาจจะส่งหมดแล้วนะครับ ถ้าสั่งทางพ่อเอกอะบ่าวโทนเก็บข้อมูลเมื่อคืนนะครับแพ็ค เมื่อคืนมื้อนี้ติดวันอาทิตย์ครับ จะเป็นรอบจัดส่งมื้ออื่นนะครับเป็นรอบจัดส่งของวันจันทร์นะครับ เราจะจัดส่ง จนฮอดวันที่25นะครับ สั่งจองได้ฮอดวันที่25นะครับจัดส่งวันที่26คือรอบส่งสุดท้ายนะครับของบัตรหมอลำหลังจากนั้นถ้าผู้ใดอยากได้ก็คือว่าถ่ายรูปส่งอย่างเดียวแหละครับจะไม่มีการจัดส่งแล้วเพราะว่ามันไปบ่ทันครับ จะถ่ายรูปส่งนะครับเอาตัวเลข ไว้ถ้ารุ่นรางวัลนะครับ สำหรับบัตรหมอลำบัตรแข็งนะครับ ย่างตลาดนัดห่อนๆกับมาสาผม ให้มันสดชื่นก่อนกลับบ้านนะครับนี่ร้านอยู่ใกล้ๆครับเหมยลี่บิวตี้ซาลอนนะครับ ร้านเสริมสวยอยู่ตรงข้าม โรงเรียนอนุบาลไพรบึงนะครับเยื้องๆกับที่ว่าการอำเภอนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับฝากเบิ่งโฆษณาสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทสกอนพี่น้องนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ